กระบะสีฟ้าก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจนะคะรถบ้านน้องปายนะคะ ตอนนี้คุณกำลังรับชมนะคะ คลิปวิดีโอนะคะรถบ้านน้องปายนะคะ สาขาบางพลีนั่นเองนะคะ ร้านของเราอยู่ถนนกิ่งแก้วบางพลีนะคะ ใกล้ๆกับสี่แยกคลองขุดนะคะ หรือว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ กับปากทางเข้าซอยวัดหลวงพ่อโตนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเจอกับเซลล์นุ้ยค่ะเซลล์อ่าเส้นรถมือสองนะคะ ใครที่อยากแลกอยากเปลี่ยนอยาก turn นะคะ เข้ามาหาเซลล์นุ้ยได้เลยนะคะ ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดนะคะตะเลิศนะคะ เปิดทุกวันทำการเลยนะคะเก้าโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มเลยนะคะอ่าที่ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพจ Facebook นะคะรถบ้านน้องปายนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube Channel นะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปดีๆไว้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะคะ โปรโมชั่นสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ออกรถที่นี่นะคะ รับส่วนลดเลยทันที สองหมื่น บาทนะคะอ่ะส่วนลด สองหมื่น บาทเท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรามีฟรีประกันภัยให้อีกด้วยนะคะ หรือนะคะ ใครต้องการดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะคะ เท่านั้นยังไม่พอขับฟรีไปเลยถึง หกสิบ วันนะคะอ่าใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะ ซื้อที่นี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ อยากรับอยากแลกอยากเปลี่ยนอยาก turn นะคะ เข้ามาที่นี่นะคะ จบครบทุกอย่างนะคะ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ วันนี้มาพบกับคันนี้เลยนะคะ สีฟ้าหล่อๆแบบนี้นะคะ เป็น Isuzu D-Max แบรนด์หลักของเรานั่นเองนะคะ คันนี้นะคะ สีสวยมากนะคะ สีโดดเด่นมากนะคะ เป็นสีที่ละมุนน่ารักนะคะ นี่เลยนะคะ สภาพเดิมเลยทั้งคันรถไม่เคยเก็บสีไม่เคยทำสีเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นั่นเองนะคะ ได้เป็น สี่ ประตูด้วยนะคะ รถสวยมากนะคะ นี่เลยนะคะอ่า นี่เลยรอบตัวรถนะคะ บันไดขึ้นลงนะคะ เป็นตัวสูงที่สามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายด้วยนะคะอ่าล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ดอกยางแน่นๆนะคะ คุณภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้โลโก้เป็นตัว Z นะคะ นี่เลย อ่าทะเบียนเป็นต่างจังหวัดไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวรถทุกคันเราจะทำการโอนเข้ากรุงเทพให้ลูกค้าทุกคันนะคะ แถมตอนนี้นะคะ เราฟรีค่าจัดโอนนะคะ บริการให้ลูกค้าฟรีนะคะ โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ซื้อที่นี่นะคะ ไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะอ่ะไปดูด้านในของตัวรถกันบ้างนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะสี่ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นรุ่นที่ทุกคนนิยมมากๆเลยนะคะ นี่ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เบาะหนังจะออกแนวสีแบบเทาๆนะคะ จะไม่แบบไม่เข้มมากนะคะทำให้ภายในตัวรถของเราดูสะอาดตายิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นนะคะ ที่สามารถใส่แผ่นซีดีได้นะคะ ตัวนี้นะคะอ่าเล็กกระทัดรัดนะคะคันนี้นะคะ วิทยุก็ลงตัวมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถสี่ประตูนะคะ สีสวยๆแบบนี้นะคะ มากันได้เลยนะคะอ่าคันนี้นะคะมาพร้อมกับราคาสุดพิเศษด้วย Isuzu D-Max ปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ราคาสุดพิเศษอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะอาใครที่ดูต้นคลิปตั้งแต่แรกนะคะ เซลล์นุ้ยให้ส่วนลด สองหมื่น นะคะ คันนี้นะคะจะเหลือเพียงนะคะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่สนอกสนใจหรือว่ากำลังมองหานะคะ รถรุ่นนี้อยู่หรือว่ารถรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถติดต่อเซลล์นุ้ยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เก้า สาม ค่ะ และอีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม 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 นะคะ ใครที่ชื่นชอบในรถยนต์มือสองนะคะ หรือว่าสนอกสนใจนะคะ รับแลกรับเปลี่ยนรับเทิร์นนะคะ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ติดต่อเซลล์นุ้ยกันเข้ามาได้เลยค่ะ